ผมอยู่ที่หาดบ้านน้ำเค็มนะครับ ตอนนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตั้งใจว่าจะมาบอกรักโลกวันนี้ใส่เสื้อแดงมาเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะเก็บขยะได้แค่ไหนในช่วงเวลาที่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ไปกันเลย โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วครับ น่ากลัวเลย ตั้งแนวเลย โอ้โห น่ากลัวมาก วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสบอกรักโลกในวันวาเลนไทน์ ได้มาสองกระสอบ Are you ready? Yeah! Go! วันนี้พาอาสาสมัครชาวฝรั่งเศส มาเก็บขยะในวันวาเลนไทน์นะครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ